พี่ดอ มาดิพี่ดอพี่ดอใจเย็นใจเย็นผมผมมีปืนพกอันนี้น้อยนะพี่ดอ พี่ดอใจเย็นพี่ดอพี่ดอ พี่ดอ ใจเย็นครับพี่ดอผมมีผมมีแค่ปืนพกนะพี่ดอนะ
เกี่ยวไม่รู้
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย พี่ชายผมจะไม่เล่นทอมสันนะเดี๋ยวผมจะเล่นปืนที่ท่าน เดี๋ยวผมเล่นอีเซิร์ตก็ได้นะพี่ชาย
เบิ้งปืนยังวะต้องฟังก็ได้วะ เอาปืนใส่
โอเคพี่ชาย เดี๋ยวพี่จะเอาทอมสันทิ้งทิ้งน้องชาย กูทิ้งผิดทางเย็ดไหม เอามึงออกไปสิ
ทางไหนเจ้าวะ ก็รู้อย่าอยู่
ก็ทีมบอกอย่างนี้อ๋อมันคือทีมไม่ได้ โคตรเกลียดอ่ะเกมเกมนี้ไม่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 มีรสนิยม
อยู่ใส่เนาะพี่บ้า
เล่นทันไหมเนาะ เล่นล่าไหม รหัสลองรหัสลอง เดี๋ยวจะนอนทัวร์นาเมนต์ให้เพื่อนอยู่ ไม่รู้ แล้ว
เจ้าอยู่ใส่วะเอ้ย
โอ้ยเป็นยังไงวะมึงมาปรับหาพ่อมึงอ่ะไอ้คนเล่น เล่นก็ไม่ขอโทรศัพท์กูเย็ดแม่ เล่นไม่ชินแล้วน้องชาย โอ้ยเอ้ย
นี่บ่แม่นหรอกนะ
ภูมิมาชิน ภูมิภูมิมาก็ชินอ่ะเย็นแม่เอ้า หัวก็ก็ก็พี่ก็ดูหน่อยพี่ใจ
ต้อยขอใส่ปืนพกก็ เบิ้งมันใส่อันเอ็ม เอ็ม จะใส่ปืนเลยดอก
มึงถามใคร อืม
เจ้าน่าจะเอาไอ้อยู่ เปิดดิ
เอดอลนะ
ประมาณประมาณ
เอาดูดูดู ไม่ผิวไม่ผิวโอ้ยแม่มึงจะมาปรับกูหำข้อมึงอะ ถ้าเพื่อนกูดูคลิปนี้นะมึงมึงอย่ามาเล่นด้วยกับกูเลย
เปิดดิ ให้ลำตาไว้ เจ็บเบิด โอ้ยตาผมไปเห็นเจ้าเนี่ย ตามคนหัวเลย เห็นไหม อยู่ในเรื่องนี้หัวมันเห็นแต่หัว มา ไม่รู้ไอ้ผ่าน โอ้ยมาหาที่ไหน ไหนเลยแต่บ่ได้ ยึดเลย เสร็จแล้ว
ไอ้มัน มันฟุกมันพี่พี่ชายมันมันฟุกเฉยๆพี่ชาย อย่าไปคิดมากพี่ชาย ผมผมเล่นไม่โหดหรอกพี่ชายมันมันฟุกเฉยๆพี่ชาย
ไปถาม แม่แล้ว
พี่ชาย พวกผมไม่ใช่นะพี่หรอกพี่ชาย
คนบอกแล้วว่าเจ้าสอง
ไอ้ มึงใจดีมึงใจดีมึงใจเย็นดีเวทน้องชาย อย่าคิดว่าพี่โหดนะ
หัวเด้อยิ่งหัว
เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับใหญ่ๆโอ้พี่ดอกเก่าก็คือมัน พี่ชายพี่จะร้องดีพี่ชาย
โอ้ my god โอ้
อ๋อ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับปุ่มขออนุญาตปรับปุ่ม
กระโปรงแต่ว่าเป็นคนหัวเลย
เขียด ถึงถึงถึงพี่จะกระปกแต่ นะครับ
A few moments later.
โอ้โกงเกิน โอ้โกงเกิน
One eternity later.
โก เกินปรับปรุงอยู่ เฮ้ยผมปรับปุ่มอยู่พี่ชายฟังฟังเนี่ยคำว่าปรับปุ่ม ฟังหน่อยนะครับคำว่าปรับปุ่ม ปรับปุ่มครับปรับปุ่ม ปรับปุ่มอยู่
เดี๋ยวว่ามาขออะไรดอก
อ่าซื้อให้ไหมน้องชาย
มาไหมมาไหม ไอ้คุณก็มาดิครับไม่เห็นกลัว ระเบิดมันเงี้ยกลัว
ใครมาใครมาปรับปุ่มโอ้ยกูจะต่อยหน้าแม่งชิบหายไอเวน มึงจะปรับหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ย กูเล่นมันพิวเลยมึงดู
ครับ
ดูดิกระโดดโอ้กระโดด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  กระโดดกระโดดกระโดด โอ้ ไม่ไม่ผ่านนะพี่ดอมไม่ผ่านนะไม่ไม่ผ่านอ่ะ
ไอ้ซื้อขอใส่ปืนนั้น ไง
ขี่ประมาณ
มาปืนแป๊กกับปืนแป๊ก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ว่าเอ็มห้าร้อยไอ้โย่ปืนแป๊กเข้าก็ต่อปืนหัว
อีเสิร์ตอีเสิร์ต
ก็ต่อยิงหัวแล้วก็ยิงหัวลอย
มึงจะซื้อมาเยอะทำเพื่อน้องชาย
เหลือไหม
ไอ้ดอยดอยมาเอาเฮ็ดไอ้ดอย เจ็ดตัว
เอา
อ่ะแล้วมึงจะมาทำไมล่ะน้องชาย
เหี้ย เอามาอะไรเนี่ยวะ
โปโปโปพี่ชาย
จะเป่าขาคอยจะขอแบบแบบ
ตัว
จับนะจับนะ จับจบ จับนะ
เออ
มึงอย่าปรับภูมิมึงอย่าปรับภูมิ
พอดีว่าพี
โอ้ยมึงอย่าปรับภูมิ
ใครมาปั๊บดอกคอยนี่ละ เออคอยเป็นบอสเข้าใจว่าพี่เอ็ดหัวละคนไหนพี่เอ็ดเนี่ย อุ้ยแวดเบิดเมียงเอ้ย
โอ้ยอยู่เลยนะ
ไม่คือมันแบบ
บ้านของเจ้าคือกินพื้นที่ไอ้
อยากรู้มากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ ของเจ้าคือกินพื้น
ฮะ
เจ้าคือกินพื้นที่แหละ
อะไร
เนี่ยกินพื้นที่แหละ
ทำไม
กินพื้นที่ไหม
อะไรคือที่
นี่แม่มันมัน นั่นน่ะนะเติมบุษี
อ๋อ เดี๋ยวมึงปรับตัวนี้ขึ้น กูเกลียดรู้ เดี๋ยวกูจะโทรไปหาบักการ์ตูน ว่าแม่งเล่นโทรศัพท์กูแน่นอนไอ้เหี้ย เล่นแล้วก็ไม่ขอกู ง่ายไงไอ้เหี้ย ไอ้ควายเอ้ย เล่นยังอ่อนกับมัน
ยังเล่นบ่เปลี่ยนในโทรศัพท์เจ้า วันที่สามของยังอยู่นะ ไม่ใช่ปะ
ระวังนะซ้าย
เดี๋ยววะ ยังเล่นบ่เป็นยังไงโทรศัพท์เจ้า
In a life that got and oh so dark, oh so dark, a life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart. I've been torn apart. I'm a fucking loner and I stayed away for life.
เอาปกติปะ หัวแม่
I probably never change, even though I like to. Even though I like to. I probably never change for nothing, my dear.
จอมันเนี้ย
All my insecurities holding me near.
ว่ายิงทำไมมันไม่
Probably never change for nothing, my dear. All my insecurities holding me near.
โอ้แล้ว
But I've been working oh so hard to find some meaning in this life.
ไม่ผ่านใจเย็น
To find some meaning in this life.
ห่าง ห่างแค่สี่ห่าง
In a life that got and oh so dark, oh so dark.
เล่นแบบ
A life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart, torn apart. I've been bleeding on the inside, I'm torn apart.
ได้
Can I get a chance to go back to the start?
หัวเล่นเนี่ยนะครับ